เรื่องย่อละครจากศัตรูสู่หัวใจ เมื่ออดีตนักกีฬายิงปืน ถูกปัญหาชีวิตบีบคั้น ให้จำต้องเลือกทางเดินชีวิตด้วยการเป็นมือปืนรับจ้าง เรื่องยิ่งยุ่งยากกว่านั้น เมื่อเหยื่อในใบสั่งฆ่าใบแรกของเขา คือพี่สาวของอดีตคนรัก นักกีฬายิงปืนและมือปืน สองงานที่ทั้งเหมือนและแตกต่างกันสุดขั้ว เมื่อความล้มเหลวซ้ำซากในชีวิตบีบคั้นให้เลือกทางเดิน เจตจึงต้องชั่งใจอย่างหนัก ทุจริต หักหลัง สองคำที่เป็นเสมือนตัวเอกในโลกธุรกิจ เมื่อบทบาทหน้าที่กำหนดให้ต้องยืนหยัดอยู่ในเกมแห่งผลประโยชน์ โสภิตาจึงต้องเดินหน้าสู้เพื่อปกป้องเกียรติและคนที่รัก งานแรกของเจตคือฆ่าหล่อน ผู้หญิงที่ควรฆ่าเพราะเป็นศัตรูเก่า แต่ก็ควรปกป้องในฐานะที่เป็นพี่สาวของอดีตคนรัก วินาทีที่ตอบรับงานนี้ เขารู้ดีว่าจะต้องเดิมพันด้วยชีวิต สำหรับบางคนที่ทำผิด คุกคือสถานที่จองจำให้สำนึก ทว่าการใช้ชีวิตอยู่ในคุกนั้น อาจไม่ยากเท่ากับการเดินกลับมาสู่โลกภายนอก ดังเช่นเจต พระเอกของเรื่องนี้ที่ชะตาชีวิตเล่นตลกจนต้องตกเป็นนักโทษ ซ้ำเมื่อออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ กลับเจอโจทย์ที่ยากขึ้น หนึ่งในนั้นคือโสภิตา ผู้หญิงที่เขาชังยิ่งนัก แต่สุดท้ายก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าตกหลุมรักเธอ ถ้าชีวิตคนเราเปรียบเป็นสีใดสีหนึ่ง ก็คงเป็นสีเทาเหมือนกันหมด ไม่มีใครขาวสะอาด ไม่มีใครดำสนิท เพียงแต่ในวันที่ผิดพลาด ขอแค่มีความรักอยู่เคียงข้าง ก็สามารถก้าวพ้นไปได้ไม่ยากนัก เจต อดีตนักกีฬายิงปืน ที่ตกเป็นจำเลยในคดีฆาตกรรม แต่ความทุกข์จากการถูกจองจำในห้องขังนั้น ยังไม่เลวร้ายเท่าโลกแห่งความจริง เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรฆ่าคนรักของตัวเอง โสภิตา สาวสวยผู้มีเปลือกนอกแข็งกร้าว แต่แท้จริงแล้วเปราะบางเกินกว่าที่ใครจะคิด เธอเป็นพี่สาวที่รักน้องสาวมาก เป็นลูกสาวผู้รักพ่อด้วยชีวิต และพร้อมทำทุกทางเพื่อปกป้องคนในครอบครัวจากความเจ็บปวด ระวิน คูมันหนุ่มของโสภิตา เขาพร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ครอบครองสิ่งที่ต้องการ ไม่ว่าจะด้วยวิธีสกปรกเพียงใด สราริน น้องสาวผู้ไม่ประสาโลก ตกเป็นทาสของความรักและสังเวยชีวิตแก่รักของชายปริศนาที่ทุกคนรอบตัวต่างไม่รู้ว่าเป็นใคร โภคินเจ้าของกิจการอันธำรงวูดแลนด์และแปรรูปไม้ยักษ์ใหญ่เพื่อส่งออกไปขายยังต่างประเทศ เขามีลูกสาว2คน คนโตชื่อโสภิตาและคนเล็กชื่อสราริน โสภิตา ลูกสาวคนโตของบ้าน เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง รักและดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี ยอมแบกรับภาระทุกอย่างที่บ้านและบริษัท เป็นคนที่มีเหตุผล ดูแข็งแกร่งดุดัน สวยเฉียบ แต่อ่อนโยนน้อยกว่าสลาลิน ส่วนสราลิน เป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใสอ่อนโยน แต่มีความใจร้อนเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจตัวเอง อ่อนต่อโลกตามคนอื่นไม่ทัน ช่างพูดช่างเจรจา จนถึงวันที่แม่ของเธอหนีตามชายชู้ไป สราลินเริ่มเก็บตัวเงียบ ไม่ยอมไปเรียน ไม่พูดจากับใคร พ่อและพี่สาวจึงพยายามช่วยเธอ จนเวลาผ่านไป3 ปี เธอเริ่มกลับมายิ้มแย้มได้อีกครั้ง เริ่มการทำทุกอย่าง และเริ่มออกไปเผชิญโลกกว้างภายนอก จนพบรักกับชายปริศนา ซึ่งเป็นชนวนเหตุแห่งการฆ่าตัวตายของสราริน การจากไปของสรารินในครั้งนั้น ทำให้โภคินผู้เป็นพ่อเสียใจเป็นอย่างมาก จนเขาไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไป ภาระทุกอย่างจึงตกสู่โสภิตา โสภิตาต้องทำทุกอย่างแทนพ่อ และหาความจริงว่าใครเป็นคนที่ทำให้สรารินต้องตาย และเธอก็เข้าใจว่าเจดเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ เจดเป็นนักกีฬายิงปืนดาวรุ่ง แต่อนาคตของเขาต้องดับวูบลง เพราะเขาตกเป็นฆาตกรคดีฆ่าคนตาย จนต้องเข้าคุกอยู่หลายปี เมื่อพ้นโทษออกมาได้ เขาก็พยายามจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ดูเหมือนว่าฟ้าจะไม่ค่อยเป็นใจให้กับเขา ความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า จนทำให้เขาหันเหชีวิตไปสู่เส้นทางอันมืดมนอีกครั้ง ในฐานะมือปืนรับจ้าง งานแรกที่เขาต้องทำคือการฆ่าโสภิตา นางมารร้ายที่เขาไม่มีวันลืมเธอได้ เพราะผู้หญิงคนนี้คอยขัดขวางความรักของเขา เพียงเพราะว่าเขาไปรักกับน้องสาวสุดที่รักเพียงคนเดียวของเธอ เจดเห็นโสภิตาเป็นนางมารร้าย พอๆกับที่โสภิตาเห็นเจดเป็นศัตรู มันไม่ยากเลยที่เจดจะตัดสินใจเหนี่ยวไกลปืนปิดชีวิตผู้หญิงร้ายกาจคนนี้ซะ แต่กลายเป็นว่าเขากลับไว้ชีวิตโสภิตา แถมยังพาหลบหนีจากผู้ว่าจ้างที่หวังจะเอาชีวิตเธอ เพียงเพราะต้องการความยุติธรรมเกี่ยวกับสาเหตุการตายของสราริน แต่ไม่ใช่เพื่อเขา เพราะนั่นเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของสราริน หญิงคนรักของเขาต่างหาก จากคนที่เธอเคยตราหน้าว่าเป็นฆาตกรทำให้น้องสาวของเธอเสียชีวิตลงด้วยการฆ่าตัวตาย แต่ในยามที่ความเป็นความตายกำลังจ่ออยู่ตรงหน้า ผู้ชายที่เธอตัดสินใจว่าเขาเป็นคนเลว กลับเป็นคนเดียวที่พิทักษ์เธอด้วยชีวิต คอยชี้นำ เตือนสติ ในยามที่เธอต้องต่อสู้กับศัตรูที่แฝงตัวในเงามืด เธอจะทำอย่างไรเมื่อหัวใจหวั่นไหวไปกับความอ่อนโยนของเขา และเธอกำลังทรยศหักหลังรวิน ชายคนรักคู่มั่นของเธอ เธอกำลังหลงรักคนที่ไม่ควรรักเข้าเสียแล้ว และมันเป็นตราบาปในหัวใจของเธอตลอดกาล เมื่อความจริงแล้ว เจดคือผู้บริสุทธิ์ที่เธอเคยตราหน้าว่าเป็นฆาตกร ร่วมกันหาว่าใครคือฆาตกรตัวจริง ที่เป็นสาเหตุทำให้สรารินฆ่าตัวตาย และหาทางช่วยให้เจดพ้นจากการถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกร มาร่วมพิสูจน์ความอ่อนโยนของเจดที่สามารถพิชิตใจนางมารร้ายอย่างโสภิตากันได้ ในละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจทางช่อง 7HD กด 35 เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องต่อความยาวสาวมาเล่ากันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเด็กดี .com ค่ะ